สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว ล้อมือ2เช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้ก็จะเป็นล้อมือ2ขอบ18นะครับล้อมือ2ขอบ18มียางหลายไซส์ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมชุดแรก ครับผมสำหรับชุดแรกนะครับผมเป็นล้อ TE 37นะครับผม TE 37นะครับผมสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผมล้อก็จะมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมสำหรับชุดนี้มาพร้อมกับยาง265 60 18นะครับผมปี17นะครับผมปี17นะครับยี่ห้อวูฟนะครับผมยี่ห้อวูฟ วูฟลินนะครับผมวูฟลินนะครับผม เนี่ยครับ ให้ดูยางนะผมยาง ก็จะประมาณนี้นะครับผมยางก็จะประมาณนี้นะครับผม265 60 18นะครับผม ให้ดูทุกเส้นเลยนะครับผมนะครับเส้นที่2ก็จะประมาณนี้นะครับผมยาง265 60 18นะครับผมปี17นะครับผมวูเวอรีนนะครับผมยางเนี่ยครับ นะครับผมสภาพแม็กก็จะประมาณนี้นะครับผม วงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับผมจะมีรอยอยู่วงหนึ่งนะครับผมมีรอยวงนี้นะครับผมรอยนิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานเนี่ยครับ สภาพโดยรวมก็ ถือว่าสวยนะครับผมชุดนี้ครับผม สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมเป็นงาน ไทยนะครับผมงานไทยนะครับ งานไทยนะครับผม SPP นะครับผม นะครับ เป็นงาน SPP นะครับผมชุดนี้ ถือว่าเป็นงานคุณภาพอีกชุดนะครับผม สวยงามครับสภาพโดยรวมครับ สำหรับกระบะยกสูงนะครับผมทุกรุ่นนะครับผมใส่ได้หมดนะครับผม D-Max Vigo นะครับผม Revo ครับผม Mazda Ford Nissan มาด้าฟอร์ด นิสสันใส่ไม่ได้ครับผมมิซูใส่ได้ ครับผมมีเฉพาะนิสสันนะครับผมที่ใส่ไม่ได้ครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมทางร้านของเราก็ ขายอยู่ที่นะครับผมขายอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมติดถนน304นะครับผม เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับผมสำหรับชุดแรกจะเป็นล้อ TE 37นะครับผมยาง265 60 18 ปี17นะครับผมราคา 11,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาชมกันต่อในชุดที่2นะครับผมชุดที่2ก็เป็น TE 37เช่นเดิมนะครับผมตัวนี้ก็เป็น สภาพก็ สวยนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผม มาพร้อมกับยางเบอร์255 55 18นะครับผม สำหรับยางตัวนี้เป็นปี 19นะครับผมยางตัวนี้เป็น ปี 19ครับผมตรงนี้ครับผมปี 19ครับผมเป็นยางลายซิ่งครับลายไฟนะครับผม นะครับสภาพแม็กโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ถือว่า สวยใช้ได้นะครับผมสวยใช้ได้นะครับผมก็จะ มีรอยนะครับผมก็จะมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็จะมีรอย เนี่ยครับมีรอยประมาณนี้ครับผมรอย เบียดนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับผมแต่สภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูยางในแต่ละเส้นเลยครับนี่ครับ ยางครับ นี่ครับยาง ดูชัดๆทุกเส้นครับผมนี่ครับเต็มครับเต็มครับปี 19เนี่ยครับยางเต็มครับปี 19ครับ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็เต็มเหมือนกันครับปี 19นะครับผม สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นกระบะ ทรงสูงทรงแคระนะครับผม เพราะว่ามันเป็นยางเบอร์255 55 18นะครับผม ก็จะเตี้ยลงมาหน่อยนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมก็เป็นขนาด6รูนะครับผมเป็นขนาด6รูครับผมสำหรับกระบะ ทั่วไปนะครับผมใส่ได้หมดนะครับผม6รู6รู139ครับเนี่ยครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผมสำหรับชุดนี้ครับทางร้านของเราก็ ขายอยู่นะครับผมขายอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผม 12,000 บาทครับผมสำหรับชุดนี้เพราะว่าเป็นยางปี 19นะครับผม ราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผม 12,000 บาทนะครับผมสภาพ สวยงามนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาดูที่ร้านของเราได้นะครับผมร้านของเราตั้งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ล้อขอบ 18 นะครับผมพร้อมยาง255 55 18 ปี 19ครับผมปี 19 ราคา 12,000 บาทครับผม ต่อมานะครับผม ชุดที่3นะครับผม ก็จะเป็นล้อ TE 37เหมือนกันครับผม TE 37ขนาด6รูเหมือนกันครับผมแต่อันนี้จะเป็น หยอดแดงนะครับผมหยอดแดง นะครับชุดนี้สภาพโดยรวมก็ ถือว่าสวยงามครับผมสวยงามนะครับผม นะครับ สวยๆนะครับชุดนี้นี่ แทบจะไม่มีรอยเลยครับผมแทบจะไม่มีรอยก็มีบ้างนิดหน่อยครับผมตามการใช้งานนะครับ นะครับ สภาพโดยรวมครับผมก็ถือว่า สวยอยู่นะครับผมชุดนี้ นี่ครับ ให้ดู โดยรวมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็มา ชมสเปคยางนะครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมมาพร้อมกับยาง255 50 18ผมก็จะเตี้ยลงมาหน่อยนะครับผมก็สำหรับกระบะเตี้ยนะครับผมชุดนี้สำหรับกระบะเตี้ยนะครับผมสำหรับกระบะเตี้ยเดิมๆนะครับผมใส่ได้เลยนะครับผม สวยงามเลยละครับชุดนี้ครับ สำหรับชุดนี้นะผมมาพร้อมกับยาง255 50 18นะผมปี 18ครับผมปี18นะครับผมปี18กับสภาพแม็กสวยๆแบบนี้นะครับผม ปี18ดูยางครับยาง โอ้โหดอกเต็มครับผมดอกเต็ม เส้นที่2ก็เต็มครับผม เส้นที่3ก็เต็มนะครับผม เส้นที่4ยิ่งเต็มครับโอ้โหดอกเต็มทุกเส้นครับดอกเต็มทุกเส้นยางปี18ด้วยครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมทางร้านของเราก็ ขายอยู่ที่นะครับผม 12,000 บาทครับผม 12,000 บาทท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 ครับผมหรือจะมาดูที่ร้านของเราก็ได้ครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมหรือจะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับผมก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมที่ 0857743191 นะผมไลน์กับเบอร์โทรคืออันเดียวกันนะครับผม นะครับสภาพโดยรวมครับตอนนี้ก็มี วันนี้นะครับผมวันนี้มีมาให้ชม กัน3ชุดด้วยกันนะครับผม3ชุดด้วยกัน สำหรับท่านใดที่ ถูกใจชุดไหนครับผมก็เข้ามาดูได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้ามีล้อเข้ามาใหม่ เราก็จะมารีวิวให้ ได้ชมกันอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ